แม่เจ้าถลายมาฟังนะทุกคนนะเอากี่ท่อน ไอ้
<laughs> ท่อนละบาทเหรอ
ไอ้เหี้ยคนตีน
<laughs> เอาเพลงเพลงละ
เอา ฟังก่อนจุ๊บดูกล้องเฉยอันนี้น้องอะไรนะจำไม่ได้
น้องอิ๋วน้องอิ๋ว
น้องอิ๋วเดี๋ยวพี่เล็กลองให้ครึ่งท่อนแล้วก็มองเงินยี่สิบบาทให้พี่เล็กนะไปซื้อร้านค้านะ
อ่า
ฟังนะ มารีบฟังเฉยอันนี้ยังเหลืออีกสิบห้าหรือสิบบาททีละห้าบาท
<laughs>
ฟังนะคะ ทุกคนฟังนะ
อ่า
เราเอื้อนช่วยกัน
เออกำลังฟังอยู่
ตามใจแม่เจ้าทลา พ่อไอเป็นชาวนาผู้หากินเสาคำบ่มีแนวอวดโอเคียงข้างสร้างยังไงเลย แล้วแกนี่เราเอาเพลงใหม่แต่งด้วยความจำใจน้องนั่งร้องไห้จนน้ำตานอง
เออ
รักพี่ก็ต้องหนีพ่อจะมาสู่ขอพ่อเงินไม่มี โอ้ยอยากกินมากี่โกยจำเกลือเด้ ฝนตกหงหัวก็สิดังตกคกบักพริกตามแล้วสิดังตักว้ายปะเต็งปะเต็งปะเต็งปะปะเต็งปะเต็งปะ แล้วก็เพลงอะไรอีกว่างานแต่งเขาแซงแย่งเอาไปก่อน บอกว่าเพลงใจเอาแทนวันนี้จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดี เพลงตายายเนาะ น้ำตาเมียซาอุเอาถือไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวผมอะไรยังไม่ได้เออ
เดี๋ยวอิ๋วถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
เดี๋ยวให้น้องอีกินนั่งก่อน
อ่า
เขียนป้ายดีกว่าเพลงอะไรดีวะ เอาร้องเพลงไหนได้ถือถือเงินไว้มอบให้น้องพี่เล็ก
ถือไว้ก่อนเออเออเออ
ยังไม่ร้องสนุกถ่ายคลิปดูจากแค่กล้องเฉยๆก่อน
อ่า
โทรศัพท์เฉยๆแล้วก็ เพลงอะไรร้องได้เอาโฮมไหม
อ่าได้ได้ตามตามสบาย
ฟังนะร้องให้ฟังให้ขึ้นเสียงได้เพลงนี้ก่อน
อ่า
สิบแปดวิ เขียนเอาเพลงอะไรวะเอาเพลงเอาที่เขาร้องได้อย่าสวนนะ
ครับครับครับ
จะอยู่อยู่อยู่กันไปไม่มีความหมายเอาพระจันทร์สีน้ำเงินเลยฉันก็เบื่อเธอก็หน่ายแล้วจะทนบีบคั้น เอาน้ำพุดีกว่า
อ้าว
เอาหมอลำดีกว่า
อ๋อแล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ
พ่อแต่เปิดไฟกูสิเปิดผ้ามัน ก็ยืนอยู่ดีๆโอ๊ตฟังเพลงไม่ต้องไม่ต้องโอ๊ตยืนประกอบฉาก
<laughs>
ไปที่อื่นมึงก่อนไปกูร้องประกอบเพลงเขาที่จะบอกว่าเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแถวที่หก
โอ๊ยงง
บอกว่าร้องเพลงมึงคอยเชียร์นะพ่อจะเปิดผ้าม่านกัง เอาเจ้าให้กูเจอเดี๋ยวแล้วก็อะไรเพลงเอาเพลงอะไร
ก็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 แล้วแต่คุณสมจิต
สิริพรอำไพพงษ์อ่ะ
อ๋ออ๋อแล้วแล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ท่าน
แกเพื่อนฉัน แกถือโทรศัพท์เฉย
ครับผมครับผม
ให้ได้แค่หกเพลงก็ยังดีสิบสามเพลงไหน
ครับครับ
แกไอ้ยแปดดิแกจะไปทางไหนให้มันได้สิบสามนาทีนะแก
ครับครับครับ
จะทำอะไรให้ไม่ถึงสามไปไหนไปกันเพื่อนจ้า กี่เพลงแล้วสิบสาม สี่ไหมเพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉันหกหรือเปล่าแกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ้า ได้ได้ได้ นั่ง ได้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 
<laughs> น้องอิ๋วตกใจเลย
ได้เพลงก่อน ไอ้ยังเกมที่ก็ก็นี่
<laughs> อ่า
แล้วก็ น้องอิ๋วจะฟังเพลงอะไร
น้องอิ๋วจะฟังเพลงอะไรบอก
ฟ้าเอาดวงอีเกิ้งไหม
อ่าแล้วแต่ครับแล้วแต่
ดวงอีเกิ้งเทิงฝั่งอภาอะไร เพลงอะไรว่าหมอลำจินตลา
แตงโมแตงโม
ใครอยากฟัง แตงโมแตงโมแตงโม ไปเรียนดีๆแตงโมลูกโตรสหวานมารับประทานถูกอกถูกใจ
อ่านักร้องนักร้องประจำบ้านหมอปลา
แตงโมจินตลามาใหม่ แตงโมจินตลามาใหม่เปิดดูข้างในเนื้อแดงจะไหววันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาไหมชิมไหมพี่จ๋าเอาไหมชิมไหมพี่จ๋าแตงโมจินตลาเปลือกบางเนื้อแดงเอาไหมขายให้ไม่แพงเอาไหมขายให้ไม่แพง แต่ดูไม่แดงก็ให้หนีน้ำตาหล่นบนขอบเต
อ้าวี
ยงไอ้สิบสามเพลงนะสิบสองพี่ยังเป็นแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เติม
อ้าวไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เพลงไม่นานก็เริ่มเอาพุ่มพวงดีกว่า
ๆอ้าวพุ่มพวงอ่ะแล้วแต่แล้วแต่
วันนี้ยังมีเธอ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไปให้คุณตันมามอบฉบับดีกว่า
เสียงเพราะนะเนี่ย
โอ้โหสมจิตเสียงเพราะนะ
โอ้นะ
เอาอะไรอีกวะ
ชื่นใจกินน้ำ
แกอยากฟังเพลงนี้ไหม เดาใจไว้แล้วว่าเธอเดาใจเดาใจไว้แล้วว่าเธอรักฉันแบบที่ฉันรักผิดถูกไม่รู้คนเดียวที่รู้รู้คือเธอเท่านั้นแหละ
อ่า <laughs>
ช่วยบอกสักนิดทุกเรื่องที่คิดทุกเรื่องที่ฝัน เดาใจเธอนั้นไม่ใช่แค่ฉันรักเธอฝ่ายเดียว รักเธอ รักจริง
อื ม
หวังให้เธอมีใจ โว้
โอ้โหโลโซด้วย
แล้วก็เพลงอะไรวะ
จะได้เก่งมากเลยเนี่ย
เอาเพลงอะไรวะ
เออ
ไม่เอาเพลงอะไรวะบอก
ร้องเพลงเพราะด้วย
เอานี่ เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา
นี่เห็นไหม
ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงยิ่งปวดร้าวจนตายปล่อยเธอไป
หมดแล้วเพลงนั้นหมดเลย
ตามใจเธอต้องการ
โอ้โห
จะยอมให้สั่งและตัดสิน
พงษ์พัฒน์
เออสิ่งสิ่งดีครับสิ่งดี
เมื่อฉัน
เสียงดีไหม
สิ่งดีครับ
เธอจะชดใช้ยังไงให้คนที่แพ้อ่อนแอและเสียน้ำตา
นี่ เออได้ทุกเพลง <laughs> นักร้องทั่วฟ้าเมืองไทย
เธอจะชดใช้อะไรให้ใจที่ล้าเมื่อมันไม่มีค่าใดว่าจะลบเลือนเธอลงอ่ะแล้วก็
รวมอยู่ที่นี่หมดแล้ว
ฉันรู้แล้วก็เพลงอะไรวะ
พรศักดิ์ได้ป่ะพรศักดิ์ส่องแสง
ฟังจากเพลง
อ่า อะไรนะที่ดังๆอะแม่ของใครร้องได้เปล่า
เอาขึ้นต้นมา
ก็
ร้องได้จะมา
พระคุณของแม่
พระคุณของแม่เทียบแท้เปรียบปาน
เนี่ยเขาลงได้
แม่ทุกข์แม่ทรมานแต่เริ่มต้นเท่านั้นดีกว่า
อ่าเฉลิมพลอีกแล้ว
เอาเจ้าต่อดิเจ้าจะเสียสนุกนะอืมกลุ่มสี่สิบสี่สิบห้าไหมแล้วก็เพลงอันนั้นอีกเพลงหนึ่ง
อืมอืม ครับครับ
เดี๋ยวนี้ จันจันอะไรวะ
สาวจันทกก
เออสาวใจทั้งกก
อ๋อนี่นี่อันนี้พรศักดิ์ส่องแสงนะ เพลงนี้ก็ดังมากเลย
เฉลิมพลมันแล้วครับสาวใจทั้งกกนี่ต้องพรศักดิ์ส่องแสงอ่ะ
ส่องแสงใช่ใช่
ขึ้นต้นมา
ไม่อยากจะคิดสงสาร
เอาลองพร้อมกันอันหนึ่งไม่อยาก จะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นสาวจันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขาลืมหลังอายสาวจันเคยชม
<laughs>
เอาเพลงนี้ยกตูมตาม
<laughs>
ทุกกระดิก เจ้าแล้วก็ เพลงอะไรวะเอาพุ่มพวงสักเพลงนี้
อ่าพุ่มพวง
อืม
พุ่มพวงเพลงอะไร
เฮ้ยอย่าสวนนะอย่าเพิ่งเขา
เออ
พุ่มพวงสักเพลงนี้ให้มันได้เต็มสามนาทีอ่ะเออ
มีเพลงอะไรมีเพลงอะไรพุ่มพวง
ที่เขาลงได้
ไม่ใช่บอกเขาสิไม่รู้ชื่อไอ้เพลงมันมีหลายหลายเพลง
เพลงอะไรก็บอกมาแล้วเขาสิร้องเองเขาร้องได้เจ้าอยากได้เพลงอะไรนะ
อ่ะ ขยับขยับ
เอาเพลงแก้วรอพี่
เออ
พี่จ้า
อ้าวได้ได้ได้
พี่ โลกของพึ่งดีกว่า
เออ
อ้าว
เอา
โลกของพึ่งนั่นแหละเขาเขาเรียกว่าโลกของพึ่งไม่ใช่แก้วรอพี่
เอา เออ อ๋อ เอาลง
เดี๋ยวเอาสุนิตาให้ดูเลยนะ
เออ
ตุกกระดิกแล้วเลยนะทำตายนี่แป๊บเลยนะอ่ะตุกกระดิกไปหน่อยถ้าเกิด ก็ตีเนี่ยถึงหนองยองเนี่ย
โอ้นิ้งหน่องไปอีกแล้ว
เออ
เอาบอกชื่อเพลงมา
เอาเพลงอะไรบอกเลยเอาน้องอ๋อมอยากฟังเพลงอะไร
นี่สิฟังสิฟังเสียง
น้องอ๋อม
น้องออมจะฟังเพลงอะไรกินข้าวอะไรวันนี้หิวอะไรก่อน
เอออยากฟังหนูอยากฟังเพลงอะไรชอบเพลงอะไร
เอาไม่ใช่ เอางี้
เอาเอาเพลงเอาเพลงนึง
น้องออมฟังด้วยเพลงนี้น่ะ คิด ถ้าจำเพลงนี้ได้น่ะเพลงอะไรข้าวเย็นน่ะ ใจรู้จักไหม ข้าวเย็นอันนี้สัน
เข้าเย็น
นั่นแหละมันก็ความพยายาม
อัศนีวสันต์
มันจะลั่นเพลงนี้ให้เจ้า
เอาเหรอ
ความอาชีพสัน เขาจะเอาเพลงนี้ให้
อ่า
ความพยายามไม่เคยมีความหมาย
โอ
แล้วเอานี่อีก้ เอาอยู่ลองให้ฟังเจ้าตามเสียงตัวเองนะ
ไม่ไม่เคยได้ฟังไม่เคยได้ยิน
แล้วก็ เมื่อมองฟ้า
อ๋
เออเพลงนี้ดัง
เดี๋ยวพูด
อ
แล้วก็เอา
เพลงใครวะ
รักแบบเนี้ยไม่มีอีกแล้วอ๋ออ๋อ
โอ้โห วัยรุ่นด้วย
เอ้ยเป็นไงล่ะน้อยดูดิ
แล้วก็เพลงอะไรวะ
ดูน้อยฟังดิเห็นไหม
เธอจะรักประชดใครเรียกว่าชดอะไร เธอรักฉันประชดใคร ร้องไปไหมข้อความมีคอร้องไปไหมไม่ดีเลยนะเธอ แล้วก็เดาใจแล้วก็ลำนูนมีเพลงอะไรวะกุหลาบ
แต่ว่าเขาร้องเพลงวัยรุ่น
มีไอ้โซคูเป็นหมดเจียมตัวแล้วก็ไอ้
อ๋อ อ๋อ
ได้ได้
เก่งนะหมอหมอลำก็ได้สตริง
กับมีหมด
ได้ทุกสไตล์เลยเนี่ย
ก็ได้โอ้โห
ได้หมด
ลูกทุ่งก็ได้
ได้หมด
น้องชายเขาจะมาโอ้ยคุณบอกตะโมให้โล
ลูกทุ่งก็ได้ โอ้โห
เอามิคอกับข้อความมิคอก็เป็น แล้วเซวันหยุดก็มี
เพื่อชีวิตได้ป่ะ
อ้อนกวลิน
เพื่อชีวิต
อ่ำฮะ
คาราบาว
ได้เพื่อที่ต้องวันนี้ยังมีเธอได้เพลงนี้
หลวงพ่อคูณ
แล้วก็ แผ่นหลวงพ่อคำพีก็หนุ่มน้อยชายน้อย เพลงหนุ่มเพลงแม่ร้องเป็นหมด
โอ้เพลงหนุ่มเพลงแม่ร้องได้หมด
ใช่แต่ถ้าเราไปเต้นเพลงก็เต้นต้องเป็นช่วงจังหวะเอวเรานี่ดัดข้างในก็เพลงอะไรวะคัมภีร์นี่ต้องเพลงขุนแผน
อ๋อ
เออ
ร้านชื่อฝา ขุนแผนเพลงอะไรวะ เพลงนั้นคนร้องคนมักร้องเพลง เพลงใครว่าที่ คัมภีร์อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ผีโลงเย็น
หนุ่มน้อยชายน้อย
หนูน้อย
ผีโลงเย็นแล้วก็ โลงจิตแล้วโลงโลงเย็นน่ะ
<laughs> เสียสิบเอ็ดตัว
โอ้ยเสือสิบเอ็ดตัว
อ่า
คือจะพี่น้องกินเอาไอ้ต้องของเสือนะเพลงเสือนะของโลโซร้องอ่ะ
อ่า อ่า
มีแค่เสือสิบเอ็ดตัวอโลโซไหมอะไรอะไรแบบ เพลงไอ้นั่น กฎของคนแพ้ไม่ออนซอน
อ๋อ
วงกางเกงเงา ร้องเป็นหมดไปอยู่บ้านมีคาราโอเกะแล้วก็ร้องเป็นกับชาติไม่ใช่นะ
ร้องเป็นหมด เก่งเก่งมาก เก่งนะ
เงาคาราโอเกะ
โอ้ยแต่ว่าเก่งเลย
ข้อความเป็นหมดได้ทีละท่อน
โอ้ได้ที่ <laughs> ร้องได้ทุกเพลงแต่
ต้องเดินทำไมมา นี่เกินนี่หมด รู้หมด
รู้ได้หมดได้ทุกเพลงแต่ได้เพลงละท่อน
ใช่ ชอบเป็นตามใจไม่ชอบคาราโอเกะเป็นหมดใครๆว่าเลียวพุทธ โบสุนิตาผู้พวงนี้บอกลงให้คนแจ้งมาหมด เป็นหมดเพลงทุกเพลงพวกเล็กเสื้อดำก็เสียไปทุกจุดเลยคน